อืม
คุณไผ่ที่คุณชูวิทย์เขาแฉเนี่ย
ครับ
คุณไผ่เนี่ยคุณชูวิทย์แฉออกมาว่าคุณไผ่คือเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกับคุณปอ
กับคุณปอ
ปอค่ะ
อืม
แต่คนที่เวลาแตงโมตกปุ๊บแล้วรู้เหตุการณ์คนแรก
อืม
เป็นนักการเมืองชอช้าง
อ่าเนี่ย
ครับเป็นคนแนะนำว่าควรจะให้การตำรวจอย่างไรอย่างนี้เหรอ
พูดยังไงบอกยังไง
ถูก
ประมาณนี้ใช่ไหม
เป็นการให้กับตำรวจยังไงแล้วก็แบบว่าก็เลยเป็นคนแนะนำคุณปอบอกว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้นะเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
อืม อืม
ทุกคนจะได้ไม่มีความผิดบนเรือให้บอกคุณปอไปซะว่าให้แตงโมไปฉี่
อืม ไปฉี่ท้ายเรือ
คนคนนั้นคือคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะฮะเป็นรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นสสอุทัยธานีครับขอต้อนรับสู่รายการแฉครับคุณธาดาครับสวัสดีฮะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณธาดาค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณมดดำครับ
วันนี้เรา สวัสดีฮะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ต้องเรียกคุณธาดา
ครับ
นี่คือรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยนะฮะ
โอ้ครับผม
ทำไมอยู่ในวัดฮะไปทำอะไรในวัดฮะ
<laughs> ผมมาพบพี่น้องประชาชนครับแล้วก็นอนค้างที่วัดเลยครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือนอนวัดเลยคุณธาดาวันนี้ทั้งวัน
นอนวัดครับก็
นอนวัดกันเลยคุณชาดาต้องถามอย่างนี้ฮะ
ครับผม
วันนี้ชื่อสสชาดา
ค่ะ
ทุกคนพูดถึงกันหมดเลย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยถามว่าผมรู้จักคุณปอไหมผมรู้จักนะครับก็ไม่ได้ผิดตรงไหนรู้จักกันมาหลายปีแต่ก็ไม่ได้คุยกันมาหลายปีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่5วันเสาร์เนี่ยนะครับ5มีนาเนี่ยผมไปงานบวชลูกสสเก่ง
เก่งการุณ
ก็ได้เจอคุณปอที่นั่นครับผม
ฮะ
เราเจอเนี่ยผมก็พูดคุยกับเขานะครับผมว่าผมเรียนตรงๆครับผมก็บอกปอ มันมีเรื่องโกหกคุณปิดบังอะไรกันหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นสังคมก็เลยไม่เชื่อมันก็โกหกทุกเรื่องไป
อืม
ครับ
นะกลายเป็นเรื่องโกหกทุกเรื่องเขาก็บอกว่าผมไม่ได้โกหกผมบอกถามจริงๆอะคุณดิฟหรือเปล่าเพราะ
อืม
อืม
กรณีอย่างผมยังไม่กล้าฉี่เลยและที่สำคัญเนี่ย ผมว่าคนที่พูดถึงคุณแตงโมเรื่อง entertain เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเลวร้ายมากหนึ่งไม่
อืม
อืม
ให้เกียรติผู้หญิงสองคนที่เสียชีวิตแล้วเขาไม่สามารถที่จะมาแก้ตัวได้นะครับผม
อืม
ค่ะ
อันนี้ผมก็บอกแล้วผมก็บอกกับปอว่า คุณปิดบังคนขับเรือหรือเปล่าเขาบอกอ๋อโดนหมายจับทั้งคู่ผมบอกก็ดีแล้วก็ไปให้การที่ศาลแล้วกันนะต้องพูดความจริง
อืม
ครับ
ครับ
นะเราเจอกันเนี่ยมันเป็นที่สาธารณะนะครับ
ครับ
เป็นที่สาธารณะแล้วก็การพูดคุยก็มีคนอยู่เยอะแยะหมดนะครับเราคงไม่ได้ไปตั้งคุยกันสองคนหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่แค่นั้นเอง
ครับ
แล้วก็เกิดเหตุจากคุณชูวิทย์
ครับ
ให้พูดเรื่องมีชอช้างขึ้นมา
ค่ะ
คุณชูวิทย์พูดเรื่องชอช้างขึ้นมาเมื่อวานนี้หรือยังไงนะครับแต่เมื่อเช้านี้คุณดนัยเนี่ยซึ่งนิสัยไม่ดีนะครับเอาภาพนี้มาปุ๊บแล้วก็เอาประเด็นคุณชูวิทย์เนี่ยชอช้าง
ครับ
มาวงกลมเฉยๆเอาแค่ประเด็นนิดเดียวคุณชูวิทย์พูดตั้งเยอะ
อ่า ฮะ
เพื่อให้คนเหมือนมองว่าผมเกี่ยวข้องนะครับ
อืม
อืม
ผมก็บอกกับคุณดนัยไปว่าคุณไม่ใช่ลูกผู้ชายคุณทำแบบนี้ไม่ถูกไม่มีจรรยาบรรณนักข่าวนะครับ
ฮะ
ผมเรียนว่าหลายครั้งที่ทำกับผมนะครับแล้ว คืนนั้นเนี่ยผมบอกว่าถ้ามีโทรศัพท์มาถึงผมเนี่ยมาปรึกษาหารือเนี่ยรับรองได้ตำรวจก็ต้องเรียกถามแน่เพราะโทรศัพท์อยู่ที่ตำรวจอย่าว่าแต่ตัวผมเลยครับผมก็ไม่มีเบอร์เขาเขาก็ไม่มีเบอร์ผมเลขาผมน้องผมที่อยู่กับผมทุกคนไม่มีใครได้รับโทรศัพท์แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยคืนนั้นเหตุเกิดขึ้นเรื่องคุณ
สัญญาณขาดหายครับ
ตอนนี้สัญญาณขาดหายนะฮะ
สัญญาณขาดหาย
ทำไงดีฮะทีมงานช่วยดูให้หน่อยนะฮะ
ได้ค่ะ
สักนิดนึง
หายไปแล้วอาจจะสายเข้าอาจจะคุณชาดาอาจจะสายเข้านะครับ
หายไปแล้วสักแป๊บหนึ่ง คือเอาง่ายๆคุณชาดาก็คือเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าคำถามที่ว่า
ครับ
ออกมาแล้วค่ะ
รู้สึก
มาแล้ว
คุณชาดาได้ยินไหมฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินนะ
โอเคโอเค
มาแล้วค่ะ
ครับปรากฏเมื่อกี้สัญญาณมันขาดหายไปช่วงนึงฮะคุณชาดาครับเขาก็บอกว่าคุณชาดาเนี่ยแหละ
ครับผม
ปอหลังจากเกิดเหตุปุ๊บอันนี้ตามข่าวนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกปอหลังจากเกิดเหตุปุ๊บเขาโทรไปปรึกษาคุณชาดาคุณชาดาก็เลยเป็นคนบอกเอาอย่างนี้ปอ แตงโมไปฉี่หลังเรือแล้วตกเรือ
อืม
คุณชาดาจะว่าไงฮะเรื่องนี้
เรื่องนี้ผมไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้โทรมาผมเจอคุณปอในวันที่5เนี่ยนะครับวันเสาร์ที่5มีนาเนี่ยผมยังพูดเลยว่าผมเป็นผู้ชายผมยังไม่ฉี่เลย
อืม
นะครับเพราะมันยืนฉี่ไม่ได้คุณดิฟเรือหรือเปล่าผมถามด้วยนะครับว่าเพราะเขาเป็นนักดิฟนะฮะ
ค่ะ
ผมถามว่าคุณดิฟเรือหรือเปล่าแล้วก็เขาบอกไม่ได้ดิฟก็ผมบอกว่าสังคมมันเขายอมรับไม่ได้เพราะเรื่องอย่างเงี้ย ผมว่าไปภาพว่าคุณแตงโมฉี่เนี่ยโอ้โหมันเสียหายนะครับสุภาพสตรีแล้วก็ไปพูดกันเรื่อง
อืม
entertain เนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยผมถือว่าไม่ให้เกียรติสุภาพสตรีไม่ให้เกียรติคนตายนะครับอันนี้เป็นเรื่องเลวร้ายแล้วคุณปอเจอกับผมในงานบวชเท่านั้นไม่เคยมีการโทรศัพท์คุยกัน
ครับผม
ครับ
รู้จักกันมายังไม่เคยโทรศัพท์คุยกันเลยครับ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้คุณชาดาถูกกล่าวต้องใช้ว่าโดนเป็นผู้ต้องหา
ค่ะ
ในสังคมนะฮะว่าเป็นคนไปวางแผนให้แตงโมปัสสาวะอยากจะบอกกับสังคมว่ายังไงครับ
ครับผม ว่าบอกว่าผมไม่รู้เรื่องเรื่องเกิดจากคุณดนัยไม่มีจรรยาบรรณนักข่าว
อืม
คุณชูวิทย์คลิปคุณชูวิทย์เนี่ยพูดเมื่อวานนี้นะครับพูดเมื่อวานนี้แต่เมื่อเช้าเนี่ยคุณดนัยก็ไปเอาภาพที่ผมเจอกับคุณปอในงานบวชนะครับเอามาเป็นเหตุนะครับเอามาเป็นเหตุแล้วคุณชูวิทย์วันนี้ก็ออกมาบอกแล้วว่าชอช้างไม่ใช่ชาดานะครับทนายตั้มพูดในงานของในรายการของคุณกรรชัยผมก็โทรไปคุยกับคุณกรรชัยแล้วก็คุยกับทนายตั้มผมเข้าใจว่าทนายตั้มเนี่ยหลุดปากเพราะว่าเขาบอกว่าเขารู้จักรายการของคุณดนัยนะครับผมเขาบอกว่ารู้จักรายการคุณดนัยผมก็บอกคุณทนายตั้มคุณก็แก้ให้ผมด้วยเพราะผมให้ความเป็นธรรมกับเขาเขาหลุดปากออกมาเพราะว่ารายการของคุณดนัยรายการของคุณดนัยเนี่ยทำเป็นแบบยึกยักครับทำเป็นภาพผมแล้วก็เป็นของคุณชูวิทย์เอามานิดเดียวนะครับแต่คุณชูวิทย์พูดดีมากผมก็เพิ่งดูคลิปคุณชูวิทย์นะทีแรกผมก็โกรธว่าคุณชูวิทย์พูดถึงผมเหรอ ซึ่งจริงๆแล้วคุณดนัยเอาเรื่องมาเมคเป็นนักข่าวที่ไม่มีจรรยาบรรณ
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าผมพูดเลยพรุ่งนี้2 โมงเช้านะครับ เขาให้เจ้าหน้าที่โทรมาผมบอกเจอกันแต่วันนี้ผมโทรไปด่าแล้วครับเพราะผมบอกว่าผมเอาเรื่องแน่
อืม
คุณทำเหมือนกับจะทำลายผมหลายครั้งที่คุณดนัยทำกับผมคราวนี้ผมไม่ยอมครับผมบอกคุณเป็นนักกฎหมายคุณใช้วิธีการพูดทางกฎหมายแต่ไม่เป็นไรครับเจอไม่เลียวนักข่าวแน่นะครับสังคมต้องประณามผมบอกว่าได้ยินไหมครับคุณมดดำได้ยินไหมฮะ
ได้ยินครับได้ยินอยู่ฮะ
ได้ยินค่ะ
ผมจะพูดว่าคุณดนัยเนี่ยรับเงินคนที่ทำมา
อ้าว
ฮะ
รับเงินคนในเรือเพื่อมาเบี่ยงประเด็นเข้าใจ
ฮะ
อ้าว
ไหมตำรวจเขากำลังจะสรุปแล้ว
อ้าว
แต่คุณดนัยเนี่ยต้องรับเงินใครมาเพื่อจะโยนมาให้ผม
อ้าว
ผมพูดอย่างนี้คุณดนัยจะรู้สึกยังไงผมพูดเลยวันนี้หลังจากโยนมาให้ผมไม่ได้มีข่าวว่าคุณอะไรชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะครับที่อยู่ในเรือคนขับเรือเนี่ยออกมารับสารภาพแล้วว่าเรือ
คุณโรเบิร์ต
แบบคลื่นหงายคุณแตงโมหงายท้องนะครับนั่นก็คือแสดงว่าโทษผมไม่สำเร็จแล้วโดยการของคุณดนัยเนี่ยเป็นคนทำนะครับคุณดนัยเนี่ยเบี่ยงเบนข่าวผมบอกสังคมอย่าให้คนมาเบี่ยงเบนข่าวเรื่องนี้ต้องเอาความจริงออกมาแล้วผมก็ยืนยันว่าผมไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องนะครับแต่รู้จักคุณปอผมรู้จักครับรู้จักมาหลายปีก็ไม่ได้เจอกันอีกหลายปีเหมือนกันนะครับผม
ครับ เรื่องคุณดนัยตะกี้คือเรื่องสมมุติใช่ไหมครับว่าเขากล่าวหาพี่ชาดาครับ ไม่ใช่เรื่องไม่ได้
คุณดนัยกล่าวหาผมอยู่แล้วทำเป็นให้สังคมมองมาว่าเป็นผมเอาเหตุที่คุณชูวิทย์พูดเมื่อวานนี้ชอช้างแล้วเสร็จแล้วก็มาเอาภาพงานบวชออกมาเข้าใจไหมฮะเอาภาพงานบวชออกมาปั๊บ
ครับ
เอาภาพงานบวชออกมาเพื่อให้คนมองเห็นว่าเป็นผมนะครับ
อ่า
ผมถือว่าคุณดนัยรับเงินมาแล้วเพราะเรื่องมันกำลังจะจบ
โอ้ย
อ้าว
เบี่ยงเบนประเด็นมาให้ผม
อันนี้คือสมมุติว่ารับเงินใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดนั่นจะเป็นการกล่าวหานะครับคุณชาดาครับ
อันนี้สมมุติเฉยๆใช่ไหมครับ
ผมกล่าวหาเลยครับว่าเขารับเงินครับ
อ้าว
เพราะเขาจะกล่าวหาผมได้นะครับเพราะ
อ้าว
อ้าว
ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาทำอย่างนี้ทำไม
อ้าว
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณจะบอกว่าเอาอย่างนั้นเป็นการกล่าวหาไม่ใช่สมมุติเหรอฮะสมมุติขึ้นมาก็ได้นะฮะ
ก็สมมุติก็ได้นะครับ
สมมุ
สมมุติแล้วกันนะฮะ
แต่เขาไม่เคยสมมุติผม
เออเขาไม่เคยสมมุติผมแต่ผมสมมุติเรื่องเขาก็ได้เออ
ติว่าเขารับเงินมาแต่ไม่ใช่เรื่องจริงไม่ได้กล่าวหาสมมุติ
ครับผมเพราะผมถือว่าเขาไม่มีจรรยาบรรณในการทำข่าวเขาหยิบคำว่าชอช้างของคุณชูวิทย์ซึ่งไม่ได้พูดเกี่ยวกับผม
เออ
ครับ
แต่วันนี้คุณชูวิทย์เนี่ย ก็ออกมาพูดแล้วว่าไม่ใช่ชาดานะครับผมก็โกรธเหมือนกันทีแรกว่าอยู่ดีๆมาชอช้างมาผมได้ยังไงแต่บังเอิญคุณทนายตั้มไปพูดในรายการคุณกรรชัยหลุดมาแล้วตอนเช้าข่าวของ คุณดนัยเนี่ยเอาภาพผมมาแล้วไปเอาคุณชูวิทย์มาหน่อยเดียวว่าชอช้างแล้วมาภาพโยง
อืม
ผมพูดได้เลยว่าผมไม่ทำ เลวทรามอย่างนั้นแล้วเขาก็ไม่เคยโทรมาปรึกษาผมแล้วผมพูดกับคุณปอด้วยนะครับวันนั้นเนี่ยผมบอกว่าเรื่องนี้พวกคุณไม่ได้เอาคุณแตงโมไปฆ่าแน่นอนมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุแต่จะอุบัติเหตุแบบไหนผม
อ่า ครับ
อืม
ไม่รู้สำคัญที่สุดต้องความจริงนะครับผมก็บอกเขาว่า
อืม ต้องพูดความจริง
ผมคิดว่าเขาเนี่ยทำเพราะว่าจะเป็นคนขับเรือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาตอนไหนจับแล้วผมบอกก็นั่นแหละดีแล้วก็ให้การที่ศาลแล้วเขาก็ยังถามผมว่าพี่ชฎาเคยมีเรื่องมีราวเจอแล้วทำไงผมบอกก็นิ่งแล้วก็เจอเผชิญกับความจริงอย่างเดียวนะครับผมก็บอกอย่างนี้
ครับ
ก็เป็นการพูดคุยกับบุคคลหลายคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ในงานบวชเจอกันโดยในงานบวชเนี่ยนะครับเขาก็มีท่าทีปกติไม่มีอะไรครับผม
ครับ แฉ
แฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี